ไก่เชิงนะครับ ที่เพื่อนๆไม่อยากเจอนะครับไม่อยากเจอเลยถ้าเราสมมุติว่าเราเป็นพม่า หรือว่าเราเป็น เชิงก็ได้นะฮะตัวหนึ่งอาจจะนะอาจจะเป็นเชิงก็ได้นะครับผม เมื่อได้ เมื่อได้เอาไป เปรียบที่สนามแล้วเนี่ย คือเราไม่อยากเจอตัวนี้หรอกเจอแล้ว ถ้าเจอแล้วถ้าได้ตีกับเขาแล้วเนี่ย ชนะยากอาจจะแพ้เยอะ นะครับ นะตัวไหนครับตัวไหนนะครับในสายตา ของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นะ ตัวไหนที่ทุกท่านคิดว่า ตัวนี้ไม่เอาด้วยแล้วตัวนี้ต้อง ต้องไปแบ่งสายเขามาพัฒนานะครับตัวนี้ต้อง อ่า อยากจะ ร่วมพัฒนาด้วยนะ ถ้าเขาได้ไปตีเนี่ยอยากจะเล่นเดิมพันด้วยนะครับตัวไหนครับ นะ อยากจะลงด้วยตัวนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าในมุมมองผมในสายตาผมนะครับไก่ที่ นะเอาปัจจุบันปัจจุบันนะครับไก่เชิงที่ ผมไม่อยากปะทะด้วยแล้วก็สมมุติว่า สมมุติว่าผมเป็นสายพม่าแต่ผมก็มีมีพม่านะตอนนี้ผมมีพม่าตีเชิงอยู่ นะสองสามตัว แต่ก็ไม่ได้ว่าจะช่ำชองหรือว่าเก่งมากมายอะไรนะครับในเรื่องของพม่าตีเชิงนะ แต่ถ้าผมเจอ อย่างตัวนี้เนี่ยผมก็ ไม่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 กล้าอ่าไม่กล้า อาจจะชนะแต่ หรืออาจจะแพ้มากกว่าเยอะกว่า ถ้าชนะก็คง ตีกับตัวอื่นไม่ได้แล้วชนะทิ้งเลยอะไรเงี้ยนะครับ ตัวที่ผม ไม่อยากปะทะด้วยในปัจจุบันนะฮะไก่ในปัจจุบันนะครับ ก็คือเจ้า สิบทิศ นะครับผมจนนึกไม่ออกแล้วว่าตัวไหนนะเนี่ยตอนนี้เนี่ย นะฮะ ว่าตัวไหนเนี่ยไก่เชิงที่ ชนะในปัจจุบัน นะฮะไก่เชิงที่ชนะในปัจจุบัน ที่สุดเนี่ยเพราะว่าล่าสุดเนี่ย หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยไฟใหญ่ๆเนี่ยไก่พม่าก็จะเป็นเจ้าตอนนี้นะครับ ไก่เชิงเรานึกไม่ออกเลยครับผมนึก นึกถึงเจ้าสิบทิศนี่แหละครับของ อ่าพี่ตุ้มต่อสิงโตนะครับ นะตัวนี้แหละนะครับตัวนี้แหละ เป็นไก่ที่ครบเครื่องมากนะครับมีไฟหกล้านช่วงหนึ่งสี่ยกเสมอ นะฮะเสมอเกือบชนะนะครับเป็นต่อ นะครับแล้วก็ มีไฟสองล้าน ครั้งหนึ่งชนะ นะครับล่าสุดเจ้าสิบทิศ เป็นไก่เชิงที่แบบ แต่ผมก็มีสายเลือดเขานะครับผมมีสายเลือดเขาอยู่ที่ฟาร์มเนาะนะครับ นะผมชอบมากเลยตัวนี้ชอบชอบมันเป็นไก่ที่แบบมันตีได้ทั้งเชิงทั้งพม่านะครับถ้าค่ายนี้นะถ้าต่อสิงโตนะ นะมันเป็นไก่ที่แบบตีได้ทั้งสองแบบนะครับ นะครับ ทั้งสองแบบเลยนะครับแล้วก็ เจ้าสิบทิศเนี่ย ผมมี แม่แม่ของเขาเนี่ยเป็นลูกลูกสาวของเจ้าม้าเหล็กนะครับม้าเหล็กที่อยู่กับผม นะฮะ แม่ของเขาเนี่ยม้าเหล็กก็เป็นคู่เกิดมณีแดงนะครับ นี่คือสายเลือดของเจ้าสิบทิศนะครับ ในในสายที่ผมมี นะฮะ ส่วน ไก่เชิงในอดีตนะฮะที่ นะเห็นเชิงเห็นอะไรแล้วเนี่ยในคลิปในอะไรที่เราเคยเห็นมาหรือว่าในสนามที่เราเคยไป ที่ที่เราไม่อยากจะไป สู้รบปรบมือกับเขาไม่อยากไปปะทะกับเขาไม่อยากไปตีกับเขาเนี่ย นะฮะ คือสำหรับผมนะสำหรับผม ถ้าสมมุติว่าผมมีพม่าเก่งๆหรือว่า อ่า เป็นสายพม่านะผมก็จะไม่อยากเจอ อ่าเจ้ามณีแดง นะเจ้ามณีแดง ตัวนี้ไม่ไม่ไม่อยากเจอนะครับผมมณีแดงหรือกระทิงสองตัวเนี่ยนะ สองตัวนี้ ก็เป็นไก่ที่ มันน่าจะตีได้ทั้งหน้าทั้งเชิงแหละครับนะดูชั้นเชิงแล้ว สองคอแน่นๆ ปากไวแข้งดี นะ เชิงไวนะครับ ครบอ่ะค่อนข้างจะครบนะครับ มันก็ยังแบบ ผ่านมายังยังไม่มีตัวไหนมาแทนแทนแทนตำแหน่งได้เลยนะฮะ ในในชั้นเชิงแบบนั้นนะครับ นะ เจ้ามณีแดงและเจ้ากระทิง แข้งดีตีเข้านะฮะ เป็นไก่ที่ผมไม่ไม่อยากเจอหรอกไม่อยากเจอนะครับผมแต่ถามว่ากลัวเหรอ ผมไม่ได้มองมุมนั้นนะครับผมมองมุมที่แบบว่าไม่รู้นะเวลา นึกออกไหมครับเวลาเราไก่ไปไป เวลาเราไก่ไปเปรียบไปตีอะไรเนี่ยนะครับผม ไฟใหญ่ไฟใหญ่ๆเราก็อยากมีนะฮะ นะ ซุ้มใหญ่ๆ เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับซุ้มใหญ่ๆฟาร์มใหญ่ๆไก่จริงๆ ไม่ตีได้ก็ไม่ตีนะฮะ อาจจะเป็นพรรคพวก ใกล้ชิดกันก็ได้หรืออาจจะ เหนื่อยอะไรเงี้ยหรือถ้ามันเป็นไฟประวัติศาสตร์อยากจะสร้างสีสันก็นะซุ้มใหญ่ๆเขาก็ทำให้ให้ดูกันหลายๆหลายๆที่ นะครับผม นะพี่ๆน้าๆซุ้มฟาร์มใหญ่ๆเขาก็ จัดสร้างสีสันให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเยอะแยะไปมากมายนะครับผม นะ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์เจียงเพชรนำโชคนะครับของพี่เปิ้ลนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นท่านสสเซมนะครับ กับห้าสตาร์ฟาร์มในช่วงหนึ่งเนาะนะครับผมแล้วก็อ่าฉลองชัย นะฉลองชัย อ่า ฉลองชัย บ้านเมืองนนท์บ้านเมืองนนท์กับสมีสุวรรณนะครับ ก็ ของทางพี่เบิร์ตนะฮะเสี่ยเบิร์ตสมีสุวรรณนี่ก็ จัดไฟใหญ่ๆตลอดนะครับจะเป็นแกนหลักๆเลยในปีนี้นะครับผมในไฟใหญ่ๆนะครับผมที่เขาเรียกว่าปะทะซุ้มใหญ่ๆเหมือนกันนะฮะ นะแต่สำหรับผมนะครับผมก็ไม่ได้ว่าพูดในทำนองที่แบบว่าให้กลัวหรืออย่างอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม ถ้ามันมีโอกาสนะครับถ้าเรามีตัวดีๆนะครับผม แล้วก็ก็พร้อมเหมือนกันแหละนะแต่พร้อมเหมือนกันแหละ นะครับผมมันมีโอกาสมันคืออย่างนี้โอกาส ดีๆก็คือไก่เก่งๆมี ถ้ามีนะไก่เก่งๆสองทีมงานดีๆมือน้ำดีๆทีมงานเก่งๆนะครับ นะก็มีโอกาสสร้างสีสันในในวงการได้เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยก็ ในช่วงนี้ก็ผมก็จะเป็นประเภท หลักหลักหมื่นอะไรเงี้ยหลักพันหลักหมื่นนะครับผมในในส่วนใหญ่นะครับในส่วนใหญ่ เราก็จะแบบอ่ะซุ้มซุ้มใหญ่เอาเอาไม่ไม่ไม่เอาไก่สวยตัวนี้น่าจะเก่งก็ไม่ตี เออเนาะเรายังว่าแหละครับ นะ หลายคนก็อาจจะ อ่า เสียนี่มันขี้กลัวนี่หว่า มันไม่นั่นไม่ไม่อยากเจอตัวนั้นไม่อยากเจอตัวนี้ เวลาเล่นมีออกตัวด้วย นะครับ แล้วแต่มุมมองคนเนาะนะครับ เวลาผมทำอะไรเนี่ยผมทำ ผมทำในมุมที่มัน ความเป็นจริงจริงๆอ่ะไม่ขัดกับใจตัวเองนะครับ หรือใครอาจจะผมเล่นฝังนะไม่ออกตัวหรอก นะผมเจอผมตีอ่ะผมเจอค่ายใหญ่ผมจะตีค่ายใหญ่อย่างเดียวเลย นะ ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่มุมมองของท่านนะครับถ้ามุมมองของผมนะ ผมว่ามันเป็น มันเป็นวิธีของ เป็นวิธีของของแต่ละคนมากกว่านะครับ ครับของแต่ละคนมากกว่า ผมจะมองในมุมของแบบว่าอ่ะ สู้ตัวนี้ได้สู้ตัวนี้ได้ก็สู้นะครับมองว่าเอ้ยสู้ตัวนี้ไม่ได้สู้ค่ายนี้ไม่ได้ ไม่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 เอาตัวนี้ยังสู้ไม่ได้ นะครับ นะมันดีตรงที่แบบถ้าเราเจอซุ้มใหญ่ๆจริงๆเนี่ยมันดีตรงที่แบบ นะ ระบบเวลาเวลาเล่นจริงๆเนี่ยมันระบบการเงินมันเยอะนะครับมันเยอะแล้วก็ สนุกอ่ะสู้กันสนุก จริงๆสู้กันสนุกนะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นสีสันให้กับวงการด้วย นะ ยิ่งมันเชิงกับมานี่ยิ่งสนุกเลยนะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่ มีแนวคิดแบบไหนยังไงก็จอยความรู้กันได้เนาะนะครับผมสำหรับผม นะไก่เชิงที่อันตรายแล้วก็น่ากลัวแล้วก็อยากนำสายพันธุ์มาพัฒนานะครับ คือเจ้าสิบทิศ นะครับ แล้วก็ เจ้ามณีแดงนะครับในอดีตนะครับ นี่คืออยากนำสายพันธุ์พัฒนาและก็ไม่อยากปะทะด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะส่วนวิธีการเอาไก่ไป ไปตีไปเปรียบในสนามนะครับผมสำหรับผมก็ ผมก็จะแบบ ไม่รู้นะเหลี่ยมเหลี่ยมมุมผมก็จะเป็นแบบนี้แหละเป็นแบบนี้แหละนะครับผม นะ เวลาเปรียบก็จะอยาก อยากได้เขาเรียกว่าอยากให้มันสูสีกันหน่อยนะครับผม อยากให้มันสูสีกันหน่อย อ่าถ้าเราได้ใหญ่กว่าเอาไหมเอาครับ เอาครับ บางคนโลกสวยเอาใหญ่กว่าไม่ตีมันไม่สูสี ถ้าเปรียบได้ตีครับเอาครับนะฮะ ชนะเพราะใหญ่นะไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร นะให้มันได้ใหญ่กว่าเถอะให้มันได้เปรียบเขาสักครั้งเถอะนะครับที่เปรียบมานี่เป็นตัวน้องตลอดเลยนะฮะ นะครับ ไม่ต้องโลกสวยอะไรมากหรอกครับ ได้ใหญ่กว่าได้ใหญ่กว่าตี นะ เจอซุ้มใหญ่ไม่ตี เลี่ยงได้เลี่ยงเจอตัวนี้เก่งๆเคยเห็นมาไม่ไม่ไม่เอา นะครับ อ่าเล่นไม่ฝังออกตัวได้ออกตัวกิน นะครับ ไปแนวแนวนี้นะครับผมไม่แนวแนวนี้แหละนะ ไม่ต้องมาแบบผมผมไม่อยากจะพูดในคลิปว่าเนี่ย ผมใจอย่างนี้นะผมเล่นไม่ออกตัวนะผมตีซุ้มใหญ่ผมเจอผมสู้หมดนะ นะ อ่ายิ่งอยากชอบชอบซุ้มใหญ่ๆเก่งๆนี้ยังอยากเจอ ไม่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมนะ ผมจะพูดตามที่ ผมเป็น นะครับผม นะ ประมาณนี้ถ้าว่าผมพัฒนาไก่ทุกวันนี้ผมพัฒนาเพื่อที่จะ ที่ผมเอาไปเอาไป ตีสนามที่แบบไฟ ไฟอ่า เงินพันเงินหมื่นเนี่ย ผมเอาไก่ผมเอาสายพันธุ์ผมที่พัฒนามาไปเช็คครับไปเช็ค นะครับผม ผมไม่ได้มาแนวแนวผมไม่ได้มาแนวแนว อ่า เขาเรียกว่า เอาไปชนยิ่งใหญ่เป็นหลักนะครับเป็นไฟแสนไฟล้านเป็นหลักเป็นหลักอันนี้อนาคตก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับผมนะครับผมแต่ตอนนี้ผม พัฒนาก่อนนะครับผมแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีไก่ นะ เก่งๆเยอะๆหลายๆตัวนี่มันก็มีโอกาสที่จะ ไปข้างหน้าได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะก้าวกระโดดไป ชนเป็นแสนเป็นล้านกับซุ้มนี้ซ้ำใหญ่ๆเลยทีเดียวไม่ใช่ครับอย่างนั้นมันโอกาสเสีย มากกว่าได้นะครับแล้วก็เสียหลายอย่าง นะครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆพัฒนา นะครับผมทำที่เราทำได้ นะเราอย่าเก่งเกินตัวอย่าเก่งเกินที่เราเป็นจริงๆอย่าทำให้มันเกินความรู้สึกตัวเองนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ